มาขึ้นเวทีผิดหรือเปล่าครับ น่าจะไปขึ้นเวทีประกวดนางงามนพมาศ
หันคอยเห็นอยู่ภาพหนึ่งเนี่ย เมื่อกี้เห็นอีกภาพหนึ่งใช่คนเดียวกันไหม
โปรโมเตอร์จัดเองชกเองครับนี่
เอาจี้
เจรุ่งคนสวย
ใจปานนั้น
ชื่อชกมวยของเขาก็ เพชรบ้านทุ่งศิษย์น้องกี้
สร้างกุศลด้วยแล้วก็ชกด้วยนี่ ไปเที่ยวเป็นอย่างอย่าง ปึ๊บ
ตามด้วย
น้ำเงิน
ปามี่เสียเตอร์ทุ่งใหญ่ เอาหนุ่มพรเทพหนุ่มพรเทพโอ้ ไปสอบกับหนุ่มพรเทพตัวนี่
ไม่ธรรมดาเด้อซ้อมไทยนี่เด้อ ต้อนรับด้วยนะหนุ่มพรเทพเลาะอีหลีชาแนล
ลูกพี่ของสถานเมืองเล็กเดิมนะนี่
ตามข่าวข่าวส่ง
เอา
ข่าวข่าวกันมีตัวกับหนุ่มพรเทพก็ได้
มาครับท่านผู้ชมครับ ว่ากันว่าเป็นนักมวยที่สวยที่สุดในยุคนี้ 2023 ครับ เพชรบ้านทุ่งศิษย์น้องกี้ครับ ลูกหลานบ้านเรานะครับ
ท่านสารวัตรโลกันบอกไปเกียบในที่หลังที่22นี่ <laughs> ตลาดปีในสำโรง โอ้ทีมงานใหญ่ด้วย ก็มี หนุ่มพรเทพนะน้ำเงินนี่ก็เสียเตอร์ ว้าย
เสียเตอร์
โอ้เตอร์น้องแก่ไปตัวนี้
กระต่ายทองสิทธิ์พ่อแดงด้วย
ส่งเข้าประกวด
อบตต้าด้วยอบตต้า เสียเก่งไปไหนล่ะทีมงาน
ปุ่นเราอยู่ปุ่นเราอยู่ปุ่นเราอยู่กับกลางคู่หน่วยเอาคู่หน่วยเปลี่ยนคู่แล้วบ่ แยกข้างก็เป๋บ่ แยกกันนะช่วงนี้เนาะ
ครับหนุ่มพรเทพครับพิษไขแสงทนายความครับ ตอนนี้ก็เสียเตอร์ไร่คาถาเรียบร้อยครับ
มาคาถาหนุ่มพรเทพกับคาถาเซเตอร์ครับมา เอา3 ยก
ความสวยกับความโหดคุณชอบใครครับ
ไม่รู้ว่า ใครมีดีกว่าใคร นี่ เพชรบ้านทุ่ง ศิษย์น้องกี้ปามี่เสียตาทุ่งใหญ่ ยกที่หนึ่ง
นี่ปามี่ ดูครับโอ้โหเพชรน้องกี้
มา ดูหน้าฉันสวยๆอย่างนี้มาดูอาวุธฉันมั่ง
โอ้ ดูเป็นน้องกี้ ไม่ใช่สวยเฉยๆเป็นมวยด้วย แม่ เอา
เอามึงดู
อย่าขาอ่อนนะอย่าขาอ่อน
แม่นผู้เดียวกันบ่มึงหานี่กับผู้รับซ่องสนับสนุนนี่ฮะ
เอาเก็บ
แม่นอยู่บ่
เอวถีบเอาว่ายังไง
นี่
เอายกทรงหลุดหรือเปล่า
จัดระเบียบก่อนจัดระเบียบก่อน
โอ้เอา
เพื่อความเรียบร้อยจัดระเบียบก่อน มวยหญิงก็ไม่ห่วงกระจับก็ต้องห่วงเรื่องแบบนี้ละกัน
เอาแข้งขวาไปโอ้โห
เพชรบ้านทุ่งปามี
ดูครับ แกไม่ใช่สวยธรรมดาสวยพิฆาต ดูยัดซ้าย
นี่ นี่
ยัดซ้ายแม่
ยกที่หนึ่งนะว่ากัน3 ยกพอ
นี่น้ำผึ้งอาบยาพิษ
เอา
มาครับแข้งขวามา
นี่
จับมาเอาว่ายังไง
เฮ้ย
ปามี่
คลินิกไหนจะอัดฉีด
โดนเข่า
คลินิกไหนจะอัดฉีดบ่อกนะ
ปามี
เอาพักก่อนค่ะหนึ่งยกผ่านไป
เอา เจรุ่งคนสวย
น่ะ น่ะ
จัดเองชกเองวันนี้
ออกหน้าออกตาสะตัวคู่หนุ่ยไง คนงามกันก็ได้ตัวคู่หนุ่ยก็ได้ เดี๋ยวเถอะทั้งปามมีเดี๋ยวที่เครื่อง ตั้งหลักก่อนมาสิ เป็นได้เสียสันช่วงนี้
รายการเปรียบมวยครับช่วงเดือนตุลาก็ 29 ตุลาคมนะครับที่เวทีมวยทุ่งขุนใหญ่ครับอาจารย์สนใจสัตย์ธรรมฝากมา
ครับ
ชก 2 ธันวาคมครับ
จ้า
แล้วก็เปรียบมวยที่นี่ครับวันที่ 4 นะครับสว่างหนองเสือ นะครับวันเปรียบวันที่ 4 พฤศจิกายนครับชก 9 ธันวา เสียต้นสรศักดิ์มุสิกสารนะครับ อาจารย์ปรีชาจันเพชรฝากมาครับ แล้วก็10ที่สว่าง บ้านโนนสว่างนะครับโคกกล่องครับป๋าเขียวบัวทุมนะครับอินซีน้อยสิทธิ์ป๋าแขกกับน้องมุกสังเกตดวงอะไรซิ่ง17ก็ ตลาดคนรักดีนะครับโดยผู้กองวุฒินะครับเพชรศรีนินต่อยกับโทนี่ครับ แล้วก็19ครับเทพเทวราชต่อสุภวัฒน์กับสันติราชทีเด็ดโล่เงิน อย่าลืมนะครับ19 พฤศจิกายนครับ
ในเดือนพฤศจิกายน
อาจารย์ ครับอาจารย์ปรีชาจันเพชรฝากมาครับขอบคุณครับ
ตามต่อเลยยกสองเลยเพชรบ้านทุ่งปามี่
ดูต่อครับ ยกสองยกสอง
คู่พิเศษ3 ยกแล้วค่ะ
แม่
สาวสวยกับสาวหล่อ
เอาดู
เอา
เอา
สาวสวย
อย่านะน้องกี้นะน้องกี้อย่าขาอ่อนนะ
สาวหล่อ
เอา เจรุ่งเจรุ่ง
เออ
อ้าวมีปัญหากับยกทรงนะครับนี่ทางด้าน
เออ อืม
โอ้กำลังจะออกอาวุธครับแม่ ทำให้นักมวยเสียโอกาสนะครับ อ้าวมันตกลงกับว่าเป็นอย่างดอกลูกส่งต่อไปโหลดนะ
เมื่อนัดนาต้องเอาใส่ที่มันกระชับกว่านี้เลย เออ
มันไม่โปไม่เป็นไรต่อยได้เลยครับ
เออ เอาเลยเอาเลยไม่ต้องไปห่วงกังวล ไม่ต้องไปห่วงกังวลใดๆแล้วตอนนี้
เอาละครับยัดซ้ายเข้าไป ยัดซ้ายยัดขวาครับ
เออ
ยัดซ้ายอีกทีหนึ่งเอา
เอาเลย
โอ
เพ้ชรบ้านทุ่งมามี่
เจรุ่งเจรุ่ง เจรุ่งสวย
เออ
เจรุ่งคนสวยอ้าว โอ้ปัญหาเยอะจริงๆครับ อ้าวไปคนกับหลวมคือกันล่ะลูกบนหลวมใจเฮ้าดอกม่วง
อืม
เอาไป เอาดูครับยัดขวาอีกทีหนึ่งเจรุ่ง
เอา
เททิ้ง
อ้าวผ่านไปอีกยกหนึ่งนะคะ เหลืออีกหนึ่งยกค่ะ
เขาบอกว่าหลากหลายในร้อยลีลา มายกสุดท้ายแล้วนะครับมา เจรุ่งคนสวยครับโปรโมเตอร์ของเราวันนี้
เออ
มีที่ไหนโปรโมเตอร์จัดเองชกเองครับ
เออที่นี่ละที่นี่ละสว่างหนองเสือขี้เหล็กนี่ละเออยกสุดท้ายยกสุดท้ายมา
อ้าว
นี่ สาวสวยสาวหล่อไม่ต้องห่วงสวยห่วงหล่อแล้วตอนนี้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะว่ายกสุดท้ายแล้ว จับรถบ่ ขาอ่อนบ่ ว่า กระจับบนกระจับเชิงกันมาเลยเออ
มาดูครับ
เอาเพชรบ้านทุ่งมามี่ยกสุดท้ายแล้ว
เอาละครับเจรุ่งเจรุ่ง
เออ
เจรุ่งคีบคออย่างเดียว
เออ เออ
เจรุ่งทีบได้แทงอย่างเดียวแทงอย่างเดียว
เอาเอา เอา
เอาแทง
เอาเลยยกสุดท้ายแล้ว
แทงยัดเข้าไป
ยกสุดท้ายแล้ว
เจรุ่ง เอา อย่าสะดุดขาตัวเองนะเจนะ
นี่
เอา เจ เจว่าไงเจ
เพชรบ้านทุ่งเพชรบ้านทุ่ง
เจคนสวย เตะทิ้ง
อามี่
เอาเจยัดซ้ายยัดขวายัดซ้าย
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
เอา เจ เอาเจ
เอา ของเจนี่คืออยู่นี่จัดระเบียบเนี่ยเพราะว่า
เอาไป ชิ้นส่วนหลุดไม่เป็นไร
อันผู้หนึ่งก็ใหญ่โพดผู้หนึ่งก็น้อยโพดเลย เบื้องส้นก็ได้ ไม่ความพอดีกันเด้เนี่ยคู่นี้ อันก็ได้ว่าร่างกาย สรีระแต่ละคน เอ้า เจเล็กยิ้มของเขาก็เอ้าพี่น้องเอาเชียร์เชียร์เชียร์
ขยับต่อยซ้ายไม่โดน
สุดท้าย
คู่ต่อไปคู่ชิงแชมป์นะครับ
ใหญ่ก็ใหญ่โพดน้อยก็น้อยโพด เพชรบ้านทุ่งปามี
สงครามสงบจบการต่อสู้
ครบ 3 ยก
ขอโทษกันขอโทษกัน
ขอโทษขออภัยกันค่ะ
รุ่นน้องคารวะรุ่นพี่
เป็นสีเป็นสัน
สาวหล่อกับสาวสวยตีกัน
นะคะ มวยการกุศลเนาะโปรโมเตอร์เพิ่น อ้าว ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ยินดีค่ะ เจลุงค่ะเพชรบ้านทุ่
โอ
ง้
เพชรบ้านทุ่งศิษย์น้องกี
ยินดีด้วยค่ะให้กำลังใจกับปามี่เสียเตอทุ่งใหญ่นะ
้